เรียกได้ว่า สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกคนสุขสันต์สำหรับวันขึ้นปีใหม่นะครับท่านผู้ชมวันสงกรานต์นั่นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะฮะแล้วก็นะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนา ก็ถ้าใครนะครับที่อยากจะได้แบบร้านเติม Robux นะฮะแล้วก็เป็นร้านที่รับกด game pass กับกดผล Blox Fruits เนี่ยผมขอแนะนำร้านนี้เลยแล้วกันนะครับร้าน Crystal Shop นี่เองนะครับซึ่งถ้าใครอยากจะมาเติมเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะ ผมจะแปะไว้ในทุกคลิปเลยนะครับ ก็นะครับจะมีบริการรับฟาร์มเนี่ย Blox Fruits โบคุโน Roblox นะครับโลกู Anime Fighting Simulator นะครับ raid ฟาร์มนะครับกดดูได้เลยนะครับ คือร้านนี้นะครับเป็นร้านที่น่าเชื่อถือมากที่สุดเลยนะครับ คือร้านนี้เนี่ยคือมีบริการฟาร์มบริการแบบกดผลด้วยนะ ร้านนี้นะครับรับฟาร์มแบบดีแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่ารหัสท่านเนี่ยจะหายหรือว่าอะไรนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ถ้าใครจะเติมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับอ้าวถ้าคุณอยากจะหาร้านบริการดีๆเนี่ยที่คล้ายกับช่องผมที่มีคุณภาพนะครับผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับร้าน Edit Mesh Shop นี่เองนะซึ่งนะครับในร้านเนี่ยจะมีการบริการรับฟาร์มหลาย map เลยกันนะครับซึ่งจะมีการปั๊มเวลต่างๆนะครับเช่น Steve One Piece Blox Fruits Jailbreak Mad City Dungeon Quest นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าโคตรดีนะรวมถึง King Piece แล้วก็ชินโดไลท์ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับ All Star Tower Defense นะครับมีการเติมผลด้วยนั่นเองท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็ขายนี่นะครับผลปีศาจนะครับทุกๆตอนเย็นนะครับ map One Piece Legendary นั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งถ้าใครจะมาซื้อนะครับหรือว่าจะมาจำหน่ายเนี่ยก็มีการกดผล ID Roblox ด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะฮะก็โอเคนะครับถือว่าเป็นร้านที่ดีเนาะก็ถ้าใครอยากจะซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมขอบคุณนะคุณมากนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ โอเค วันนี้เป็นวันแรกนะครับเป็นวันที่ 13 นะเป็นวันสงกรานต์วันแรกเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่า <laughs> ไม่มีน้ำสงกรานต์ให้เล่นนะครับนอนๆกันพี่จะลงน้ำไม่น้ำในกาวพีละกันนะครับนอนๆตอมใจตาย <laughs> กูจะเจ๊ผลวิสาก็ตามมันก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ NEO GAMING นะเว้ยคือผมนะครับไม่ได้ลงคลิปมา2วันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ เพราะว่าพี่มัวแต่ไปติดเกมนะครับพี่ติด All Star มากเลยนะครับช่วงนี้คือแบบพี่ติด All Star มากๆท่านผู้ชมนะก็กำลังแบบโคตรติดเลเวล61และก็จะเล่นต่อไปถึงเลเวล100นะท่านผู้ชม <laughs> ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่ก็มาอยู่ในเกมกาวพีแล้วเช่นเคยนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับคนดูผมก็จะมาสอนนะครับ ไม่ใช่สอนนี่ ผมจะมาทำตามบั๊กที่คนดูผมได้ทำการโพสต์ไปในชุมชนนะฮะในช่องของผมว่า ผมจะทำคลิปหนักใจแอดมินนะครับ ซึ่งมันจะมีบั๊กหรือว่าสิ่งแปลกๆอะไรในเกมบ้างเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่ามีอะไรกันบ้างในท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปดูกันเลยละกันท่านผู้ชมนะฮะไปกันเลยครับผมนะฮะท่านผู้ชม ไปกันเลย let's go โอเคผมทำการโพสต์ไปว่า EP 1 ใครมีบั๊กในกาวพีชหรือสิ่งแปลกๆในเกมพิมพ์คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับผมจะลองทำให้พี่มิฮาโนะมิคุระแบบแก้แบบหนักใจ <laughs> โอเค ซึ่งตอนแรกผมไม่คิดว่าคนจะเม้นเยอะเป็นร้อยขนาดนี้ ชื่อโคตรเยอะเดี๋ยวผมขอรีก่อนแล้วกันเผื่อจะมีคนเม้นต์มาเพิ่มนะครับ โอเค นะฮะซึ่งแบบว่าโคตรเยอะจริงๆคือมีคนเม้นต์มาเยอะมากๆนะครับ181คอมเมนต์เลยก็ว่าได้เดี๋ยวพี่จะลองแต่ละคอมเมนต์เลยนะถ้าคอมเมนต์ไหนพี่ทำไม่ได้พี่ก็จะข้ามนะครับขออภัยด้วยละกันเพราะว่าบางอย่างกูไม่มีนะท่านผู้ชมต้องเข้าใจหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะทำการดูคอมเมนต์ก่อนเลยละกันนะครับ โอเคคนแรกอะไรเนี่ยบั๊กในน้ำครับเวลาที่กดพุ่งหรือกดกระโดดในน้ำมันจะเด้งตก map ไปเลยโอเคเดี๋ยวลองทำกันนะผมสำหรับ บั๊กในน้ำนะท่านผู้ชมโอเคบั๊กในน้ำนะครับเขาบอกว่าให้ลงน้ำนะฮะแล้วก็ทำการกระโดดลงไปในน้ำนะท่านผู้ชมแล้วก็พุ่งหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไม่พี่ไปลงไปในน้ำวะเนี่ย คือผมเคยบั๊กนี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่คือมันไม่ลงไปในน้ำให้ผมนะท่านผู้ชมหรือว่าผมอ๋อเข้าใจแล้วคือผมต้องบินลงไปในน้ำนะฮะมันจะได้แบบว่าจมลงไปเนาะโอเคเดี๋ยวผมลองใหม่นะ ลองใหม่ก่อนนะครับ น้องเขาบอกว่าให้เราลงไปในน้ำนะท่านผู้ชมนะฮะแล้วเวลากดพุ่งหรือกระโดดในน้ำมันจะเด้งตกแมปไปเลยเดี๋ยวผมจะบินลงไปในน้ำแล้วกันนะครับ บินลงไปเลยนะครับ โอเคเราก็จะกดกระโดดนะฮะกระโดดกระโดดไม่ได้นะคนดู คือบั๊กนี้ผมทำไม่ได้หรือว่ามันบั๊กไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันลอยตัวขึ้นอ่ะ <laughs> มันลอยตัวขึ้นนะคนดูคือเวลาผม ลงไปในน้ำแล้วมันลอยตัวขึ้นนะครับตัวละครผมไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับเขาน่าจะแก้หรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะใช่นะคนดูเนี่ยมันลอยตัวขึ้นนะครับ สรุปว่าบั๊กนี้ผมทำไม่ได้นะครับคือมันเมื่อก่อนเนี่ยมันทำได้แต่ว่าตอนนี้พี่รู้สึกว่ามันทำไม่ได้แล้วนะครับโอเคเราต่อที่บั๊กที่2กันนะท่านผู้ชมเป็นน่าจะเป็นบั๊กนะครับหรือไม่ก็เป็นสิ่งแปลกๆในเกมนะครับบั๊กที่2นะครับจากน้อง P Prime Gamer นะครับเขาบอกว่าเอาเรือขึ้นไปที่เกาะโยรุ V2 แล้วบอสจะบั๊กทำให้ตีง่ายสำหรับมือใหม่โอเคอันนี้นะครับมันมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่แก้ท่านผู้ชมก็มันเป็นบั๊กที่ช่วยในการตีง่ายเนาะอันนี้ก็พี่ขออนุญาตข้ามไปละกันนะท่านผู้ชมนะฮะโอเคไม่รู้ว่าใช่บั๊กหรือเปล่านะใช้ผลล่องหนทำให้ตัวเองล่องหนก่อนแล้วเปิดร่างเดกูตามกลายเป็นพลังสีเขียว โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับจากน้องมิคูระสิติกิอนิเมะเนเวอร์ไดนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปเอาที่ก่อนละกันนะครับไปเอานี่ก่อนเอาโอเคเอาเรือก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่จะเอาเรือสไตรเกอร์ละกันในการขับแบบว่าเร็วๆนะครับปูดปาสปัดปูดปูดไปนะฮะ <laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะครับโอเคถ้าใครชอบแบบว่าคลิปสนุกๆแนวนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวนะโอเค <laughs> ผมก็นึกว่าเกาะกลางหายไปไหนนะท่านผู้ชมคือผมยังไม่ได้ทำการซื้อเดกูเลยผมไปซื้อเดกูก่อนแล้วกันเนาะเดกูผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะท่านผู้ชมถึงผมจะมีเงินก็ตามนะ ผมมีเงินอยู่72ล้านนะครับคือมีอยู่พอสมควรโอเคเดี๋ยวผมไปซื้อเดกูก่อนแล้วกันนะครับ ซื้อเดกูแป๊บนึงโอเคเดกูเท่าไหร่30ล้านซื้อมาเลยนะผมซื้อมาแล้วนะครับเดกู one for all เดี๋ยวผมจะทำการไปนั่งเรือแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปที่เกาะกลางเลยแล้วกันนะครับจะดูว่าผมเนี่ย จะโดนเซิร์งหรือเปล่า <laughs> นะครับคือแบบ อยากโดนช้อนแกงอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนเพลงจะแป๊บโฮครับน้องๆ <laughs> หยอกเฉยๆนะครับมาดูโอเคผมขอสุ่มไม่ได้ผลล่องหนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผลล่องหนกูไม่ออกเลยนะผู้ชมอะ What the fuck is that หรือว่ามันไม่มีแล้ววะคนดู มันยังมีหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจเนาะ เอ้ยล่องหนไม่ออกเลยเอาจริงๆเนี่ยไม่ออกเลย all visible ออกแล้วครับคนดูเดี๋ยวผมจะเอา barrier ไอ้ผมพวกนี้ทิ้งไว้ก่อนแล้วเนาะเผื่อแบบว่ามีแบบน้องๆอยากได้เดี๋ยวผมจะแจกให้เนาะโอเคเดี๋ยวผมทิ้งไว้ก่อนได้เนาะ จึ๊บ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  invisible ของเราคือโจทย์หลักวันนี้นะครับโอเคกินไปเลยกันนะครับแล้วก็กดหายตัวใช่ไหมกดตัว E F โอเคแล้วก็ใช้เดกุ one for all นะครับ แปลงร่างเป็นเดกุ one for all ไหนเอ่ย ไหนเอ่ยนี่กูแปลงร่างยังวะเนี่ย <laughs> นี่ผมแปลงร่างหรือยังคุณดู น่าจะแปลงร่างแล้วหรือเปล่าอันนี้น่าจะแปลงร่างแล้วนะครับ โอเคมันกลายเป็นพลังงานสีเขียวแต่ว่ามันไม่ขึ้นเป็นพลังงานสีเขียวโอเคขึ้นแล้วคนดู พลังงานสีเขียวขึ้นแล้วครับคนดูครับอ๋อ อันนี้ก็คือพลังงานใช่ไหมคนดูครับประมาณนี้ครับผมโอ้เท่ดีเท่ดีเท่ดีคนดูเท่ดีนะฮะเป็นบั๊กหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าน่าจะเป็น <laughs> ปกติแล้วนะครับน่าจะไม่ใช่บั๊กด้วยนะครับมันเป็นผลล่องหนเนาะแล้วกดอันนี้ก็น่าจะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคถือว่าเท่ดีนะครับ มาเดี๋ยวเราไปต่อที่บั๊กที่2นะคนดูครับบั๊กที่4นะครับไม่ใช่บั๊กที่2แล้วคนดูบั๊กที่4นะครับบั๊กล่องหนตลอดเวลาครับกินผลโมจิแล้วกด skill F กินผลล่องหน และกด skill F กินผลทหารแล้วรอ mana หมด รอ skill cooldown อะครับโอเคได้เดี๋ยวผมจะลองไปหาผลโมจิก่อนละนะครับคนดูคือผมไม่แน่ใจว่าผมจะมีตังค์ซื้อผลโมจิหรือเปล่านะครับน่าจะออกหรือเปล่าผลโมจิผมคือผมไม่รู้มันจะออกแบบง่ายหรือเปล่านะครับหรือผมมีในนี้วะ ใน store ผมไม่มีแล้วเอ้ยผมใน store ผมมีเฮ้ยพอดีเลยคนดู เดี๋ยวผมต้องสุ่มหาผลทหารใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมสุ่มหาผลทหารก่อนละกันนะผู้ชมทหารนะคนดูครับสุ่มเลยละกันเนาะมันจะชื่อว่าเอ้าได้โมจิพอดีเลยอ๋อโมจิที่ผมเสกออกมาเมื่อกี้โอเคผมขอโทษ เอาโมจิไปทิ้งก่อนละนะครับแล้วเราก็ต้องเอา invisible ใหม่มาด้วยนะท่านผู้ชม มาฮะเดี๋ยวเราจะสุ่มกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวกูตกน้ำเดี๋ยวกูตกน้ำเดี๋ยว what the fuck โอเคสุ่มเลยกันเอ้ยได้ Blox Fruits มานะคนดูครับ Blox Fruits น่าจะไม่ใช่ทหารนะครับ
1 hour later.
แบบ ไอ้นี่กับบั๊กนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเผื่อมันจะได้แล้วนะผู้ชม เขาบอกว่าบั๊กล่องหนตลอดเวลานะครับกินผลโมจิแล้วกด skill F นะครับเดี๋ยวผมจะกินผลโมจิแล้วกด skill F ได้เนาะ กินแล้วกด skill F แล้วกินผลล่องหนแล้วกด skill F กินผลทหารแล้วก็รอ cooldown หมดนะครับรอ mana หมดแล้วก็รอ skill cooldown โอเคเดี๋ยวผมจะลองพลิกแพลงดูแล้วกันนะกด skill F แล้วก็ ต้องกดค้างหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองกินเอานี้ก่อนแล้วกันแล้วกินดูนะฮะ โอเคกด skill F โอเคผม skill F แล้วนะคนดูแล้วก็เดี๋ยวผมจะกินนะ กินโอเคผมกินแล้ว แล้วก็ คราวนี้เราจะต้องกินผลอื่นที่มันเป็นคล้ายๆกับ Military Fruit นะครับซึ่งตอนนี้พี่มี Military Fruit เดี๋ยวพี่จะ กินเป็นผลที่มันใกล้เคียงกันนะก็คือเป็น Gravity แล้วกันกูอยากกินเฉยๆนะคนดูแล้วก็รอ skill มัน cooldown จนหมดนะครับไม่รู้มันจะได้หรือเปล่าว่าเราไม่มีผลทหารนะคนดูครับ แล้วก็รอ cooldown นะครับ โอเคแล้วดูซิมันจะได้หรือเปล่านะฮะคือพี่ไม่สุ่มพี่สุ่มไม่ได้อะคนดูพี่แบบขอโทษแล้วกันนะครับ รอ cooldown นะครับ โอเครอ skill cooldown แล้วกด ไม่ได้นะครับมันต้องเป็นผล Military สุดท้ายได้กด skill นะคนดูถือว่า bug นี้ fail ได้สำหรับผม <laughs> สุ่มได้ผล Military ไม่เป็นนะครับสุ่มไม่ได้อะคนดูท้อเลยนะครับ มาต่อที่ bug แล้วกันนะครับเป็น bug ผลแสงครับ bug ผลแสงต้องกด skill T ของผลแสงแต่ต้องรอให้รีบกดฮะของผลแสงแต่ต้องรอให้รีบกด skill F เลย เดี๋ยวผมดูก่อนผมมีผลแสงหรือเปล่านะคนดูผลแสงน่าจะชื่อว่าไรหรือเปล่า ไรฟุตโอเคเรามีนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะเขาบอกว่า bug ผลแสงครับต้องกด skill T ของผลแสงแต่ต้องรอให้รีบกด skill F เลย แต่ต้องรอรีบกด skill F เลย โอเคต้องกด skill T ก่อนนะครับ แล้วก็ต้องรอรีบกด skill F เลย โอ้ Jesus อันนี้มัน bug นะคนดู โอเค bug โอเคอันนี้คือ bug นะอันนี้คือ bug แล้วนะคนดูเดี๋ยวเราจะรอ cooldown ใหม่แล้วก็เดี๋ยวใช้ให้ดูแล้วกันนะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเชดโคตรเอาผมเพิ่งรู้ว่าผลแสงมัน bug อย่างนี้ได้นะคนดูครับมาเดี๋ยวผมจะลองใหม่แล้วกันนะครับมาโอเคเดี๋ยวผมจะลองใหม่นะท่านผู้ชมลองใหม่นะฮะกด skill T นะครับแล้วก็ รีบกด skill F เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ <laughs> อันนี้คือ bug นั่นเองนะผู้ชมมันจะมีอะไรติดตัวเราอยู่นะครับโอเคนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา bug สุดท้าย bug ต่อไปแล้วกันนะครับเป็น bug สุดท้ายท่านผู้ชมนะครับ bug สุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าใช่ bug หรือเปล่ามีครั้งหนึ่งที่ผมกินผลโมจิไป โอเคอันนึงนะเวลาใช้ผลมังกรบินตกนะมันจะขึ้นมาว่าได้ถ้าไม่กดกระโดดอันนี้เราไม่มีผลมังกรนะครับเราจะไม่ทำนะคนดู ถ้ากดดาบคู่กับเคียวสลับกันแบบเร็วคือเร็วคือต้องเร็วจริงๆนะแล้วถือเคียวหรือดาบคู่มันจะบั๊กถือดาบ2อัน ครับโอเค มาเดี๋ยวผมจะลองทำนะถ้าเรากดดาบคู่กับดาบเคียวสลับกันเร็วๆแล้วถือดาบเคียวและดาบคู่มันจะถือดาบ2อันครับโอเคเราจะลองดูกันเผื่อมันจะได้นะครับผมตอนนี้ผมมีเคียวแล้วก็มีทุกอย่างเลยแล้วกันนะครับผมมีเคียวแล้วก็ดาบคู่ด้วยนี่นะครับผมจะปรับเป็นเลข3กับเลข4ได้นะครับนี่ อาจจะมีเสียงคีย์บอร์ดเข้าหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชม ปั๊บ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  อันนี้ผมกดเร็วสุดแล้วนะท่านผู้ชม มันไม่บั๊กนะ มันไม่บั๊กนะคนดู แต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบ โมเดลของอันนี้ที่สลับเปลี่ยนมากกว่านะครับ ที่มันจะรู้สึกแบบเหมือนมันบั๊กนะครับ แต่จริงๆมันไม่ได้บั๊กนะท่านผู้ชม มันไม่ได้บั๊กนะครับ นี่ไม่ได้บั๊กเลย <laughs> มันไม่ได้บั๊กเลยนะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ โอเค ถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวเราเอาอีกสักบั๊กแล้วกันนะ ต่อที่บั๊กสุดท้ายนะครับ มีครับใช้กาวิตี้แล้วกินผลพระแล้วแปลงร่าง แล้วกดใช้โมจิมังกรฟินิกซ์โอ้ชิบหายเยอะชิบหาย <laughs> ผลมังกรเหรอผมไม่มีผลมังกรนะดินะคนดู ผมมีบั๊กกินผลพระแล้วกด skill แล้วถือผลตอนยังเป็นพระแล้วกดกินนะ ผมมีบั๊กกินผลพระแล้วกดตัว F ผลพระแล้วกดตัว F แล้วถือผลตอนยังเป็นพระแล้วกินผลโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะลองกันแล้วกันเนาะผมมีผลมังอยู่นะครับท่านผู้ชมมังนะครับ Monk Fruit Monk Fruit นะครับเดี๋ยวผมจะลองกินก่อนแล้วนะครับ แล้วก็กดตัว F แล้วก็ดูซิว่าถ้าผมกินผล dark เข้าไปเป็นยังไงนะท่านผู้ชม อันนี้เรียกว่าเป็นบั๊กหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นหรือเปล่า น่าจะเป็นบั๊กนะครับ อาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคนดู แต่คือมันเป็นพระนะท่านผู้ชม <laughs> แล้ว skill มีเยอะด้วยนะ skill มีโคตรเยอะหรือว่าเป็นเพราะผลนี้หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับ skill มีเยอะมากนะท่านผู้ชม เยอะจัดเลยนะครับ โอเค สรุปว่านะครับบั๊กนี้พี่ก็ขอแบบว่าเรียกว่าสุดยอดอยู่เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมก็ถ้าใครอยากลองทำบั๊กพวกนี้เล่นๆก็ลองทำกันได้นะครับ ส่วนใครที่พี่ไม่ได้เอาขึ้นก็ขออภัยทุกคนกันด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมีสุ่มบั๊กให้ละกันเนาะโอเคนะจะได้แบบว่าคุ้มๆหน่อยแล้วกันสำหรับคนดูที่มาดูนั่นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วผมเจอกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมดูแลเองด้วยกันนะครับ ใส่แมสด้วยนะ